วันนี้ Senna Lab ก็กลับมาอีกครั้งที่ Silicon Valley เมืองไทย ศูนย์กลางนวัตกรรมแห่งอนาคต หรือวังจันทร์วัลเลย์โดยวันนี้เรามาเยี่ยมชมสถานที่ทั้งสองแห่ง ได้แก่ อี อี ซี ไอ และ ไอ โอ ซี จะเป็นยังไงกันบ้างนั้น ไปรับชมกันเลยค่ะ มาถึงก็ welcome ด้วยป้ายยินดีต้อนรับ Senna Lab น่ารักมาก เราจะพาไปชม Innovation Zone เขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี ไอ ยกระดับความสามารถของผู้ประกอบการไทยให้มีความเข้มแข็งด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม รวมถึงการขยายผลงานวิจัยสู่เชิงพาณิชย์ และการพัฒนาต่อยอดเพื่อปรับปรุงเทคโนโลยีจากต่างประเทศให้มีความเหมาะสมกับการใช้งาน ซึ่งเป้าหมายคือต้องการที่จะผลักดันและพัฒนาผู้ประกอบการไทย เปลี่ยนผ่านไปสู่อุตสาหกรรมและเป้าหมายใหม่ หรือเรียกว่า New S Curve พัฒนาผู้ประกอบการไทยด้วยนวัตกรรมองค์ความรู้และเทคโนโลยี อี อี ซี ไอ จึงได้รวบรวมบริการเพื่อการเสริมศักยภาพอุตสาหกรรมด้วยเทคโนโลยีใน ห้า ด้านดังนี้ บริการด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม บริการด้านวิเคราะห์ทดสอบและออกใบรับรอง บริการด้านการพัฒนาทักษะบุคลากรภาคเกษตรและอุตสาหกรรม บริการสนับสนุนธุรกิจเทคโนโลยีและการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ บริการพื้นที่เพื่อการวิจัยและนวัตกรรม พาไปดู ไอ โอ ซี กันบ้าง ปตท ตั้งใจพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ให้เป็น Smart City แบบสมบูรณ์ในระดับอาเซียน อาคารศูนย์ปฏิบัติการอัจฉริยะ หรือ ไอ โอ ซี ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับหัวใจเชื่อมโยงทุกระบบให้ประสานการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนของคำว่า Smart City ที่เกิดขึ้นจริงแล้วในวังจันทร์วัลเลย์ปิดท้ายกันไปด้วยห้อง Control Room อันทันสมัยอย่างกับดูหนังสายลับ ที่ประกอบไปด้วยจอมอนิเตอร์จำนวนมาก ถูกติดตั้งตลอดแนวกำแพงเพื่อแสดงข้อมูลสำคัญ เป็นยังไงกันบ้างคะทริปวังจันทร์วัลเลย์ X Senna Lab วันนี้ Senna Lab ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
We can help you make it happy.